สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHOTOYs นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะเป็นงานจากเรื่องนะฮะ BORUTO นั่นเองกับตัว Naruto Next Generation กับงานของ Vibration Star กับ BORUTO ของเรานั่นเองตัวนี้อย่างที่บอกฮะก็คือจะมาคู่กับ Naruto นั่นเองตัวนี้เป็นหน้ากล่องนะฮะ อ่านี่เป็นด้านข้าง อันนี้ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง ด้านบนและก็ด้านล่างนะฮะมาเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า อันนี้ในกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะนี่ นี่ตัว BORUTO ก็จะมาเป็นถุงเดียวเหมือนกันก็คือมีฐานมีเสาครึ่งล่างแล้วก็ครึ่งบนแบบเดียวกับพ่อมันเลยนะฮะนี่ <laughs> โอเคเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ตัวฐานก็จะเป็น วงรีอ่ะวงกลมเหมือนกัน ค่อนข้างใหญ่นะฮะนี่ เสา เสาก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน แล้วก็ครึ่งล่าง ครึ่งล่างก็คือจะมาในชุดสีดำเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็คือจะมีกระเป๋าข้างเอวกับกระเป๋าข้างหลังตรงเอวนะฮะนี่อันนี้คาดขา นี่รองเท้าเป็นสีดำนะฮะรายละเอียดตามนี้เลย ไม่ได้มีไฮไลท์นะฮะตัวนี้ ส่วนครึ่งบน ครึ่งบนนะฮะก็คือจะเอามาเป็นชุดตัวเสื้อยืดข้างในเป็นสีขาวแล้วก็มีแจ็คเก็ตคลุมอยู่นะฮะคลุมโทนด้วยออกม่วงๆเนาะตรงนี้ นี่ แล้วก็จะมีสร้อยที่คอนะจะเป็นแบบกำลังปิวๆอยู่ด้วยแล้วมืออีกข้างหนึ่งก็คือปล่อยกระสุนวงจักรนะฮะ นี่หน้าก็จะประมาณนี้ นี่ ชื่ออ่าผมก็เป็นสีเหลืองเหมือนกันนะฮะนี่รายละเอียดค่อนข้างโอเคเท่เลย นี่ อันนี้พอประกอบก็จะเป็น อ่าประมาณนี้จะใส่เสื้อยืดสีขาวสีดำแล้วก็แจ็คเก็ตคลุมท่าทางจะเป็นคนขี้หนาวนะฮะ <laughs> นี่ ถือว่าโอเค BORUTO ตัวนี้ก็คืออีกตัวหนึ่งที่ทำออกมาได้ ค่อนข้างสวยเลยนะฮะนี่ แล้วก็ใส่เสาชุบ อ่านี่ นี่อันนี้ก็คือจะยืนด้านข้างหันข้างประมาณนี้ นะฮะ ตัวเสามันจะค่อนข้างทำให้สูงขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ นี่ นะฮะ ทีนี้ความสูงของ BORUTO ตัวนี้นะฮะ มันจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เซนนะครับนี่จากฐานหนึ่งปลายผมก็ถึงหนึ่งตรงเนี้ยอยู่ยี่สิบเอ็ดเซนผมว่าถือว่าค่อนข้างสูงเนาะ เสาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำให้สูงขึ้นมาเลยนี่ อันนี้ อันนี้ถ้ายืนเทียบกับตัว Naruto นะมันก็จะเป็นลักษณะ ประมาณนี้อ่ะมันต้องยืนสลับกันเนาะตอนนี้ก็เป็นด้านนี้ นี่ มันก็คือจะยืนออกมาได้แบบคู่กันพอดีนี่ ประมาณนี้นี่ อันนี้ผมยืนข้างล่างเลยก็ได้มั้งเนาะนี่ชุบ นะฮะ ก็คือจะเป็นพ่อลูกประสานพลังกันนะฮะประมาณนี้ อ่ะพอยืนด้วยกันเนี่ยความสูงมันก็จะไล่ไล่เลี่ยๆกันเลย นะยืนได้โอเคมากเลยตัวนี้ต้องมีคู่กันนั่นแหละ นี่เป็นการปล่อยพลัง ร่วมกันนะฮะกับพ่อของกับตัวพ่อแล้วก็ตัวลูกนั่นเองคือ Naruto กับ BORUTO โอเคถ้าใครชอบงานนี้นะฮะกับของ Vibration Star กับเรื่องของ BORUTO เองตัวนี้ก็เป็นคู่ที่โอเคมากเลยนะฮะน่าจะมีไว้สะสม โอเคตอนนี้ใครชอบตัวนี้ก็อย่าลืมไปเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันนะครับวันนี้เราก็เอามารีวิวกันที่ช่องของ OHHOTOYs ของเรานั่นเองถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ